เฮียโม้ครับ วันนี้เฮียโม้กินยา เห็บหมัดครับ นอนทั้งวันเลย รู้สึกว่าจะซึม เอาทำอะไรอ่ะ เป็นไรล่ะสงสัยคันหลัง เฮียโม่ โม่ โม่กราบ เฮียโม่กราบ ยุงตอม เมื่อคืน กำลังจะคลุกข้าวเก็บร้านเสร็จ ซื้อตับห้อยไว้ หันกลับมาตับหาย ห้อยทั้งวันไม่หาย ไปตักข้าวกำลังจะคลุกข้าวพอดี หาตับ ไม่รู้ว่า เฮียโม่เอาไปหรือยังไง หรือว่าแม่ลืม แต่หายังไงก็ไม่เจอถ้าแม่ลืม น่าจะเป็นเฮียโม่เอาไปหิว เพราะว่าเมื่อวานก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วเก็บร้าน ล้างเสร็จก็คลุกข้าวให้กิน แค่นี้ก่อนนะคะ